สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ตื่นมาแต่เช้ามาถ่ายวิดีโอ งานต่างๆให้ลูกค้าดูนะคะว่าเรามีงานที่เป็นเมลจังเป็น งานอะไรบ้าง เช่นมี คลินิกคุณหมอมีน้องเมลจัง หรือว่ามีเพื่อนเมลจัง มีตัวไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ สภาพเป็นยังไง ส่งให้ลูกค้าดูนะคะ ตอนนี้ก็คือก็จะได้รับออเดอร์มานะคะ ซึ่งออเดอร์แรกก็จะเป็นน้องคนนี้หัวยุ่งยุ่งแบบนี้ เพราะว่าเป็นสภาพที่น้องออกมาจากโรงงานนะคะ เสื้อเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ น่าจะไม่ใช่แบรนด์ของเมลจังหรอกค่ะ แต่ว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาใส่จัดเซต ส่วนกางเกงเนี่ยเป็นกางเกงงานแท้ของเมลนะคะ ก็ รองเท้าตัวนี้ไม่ได้ให้ลูกค้าไป เพราะว่ามัน เป็นรองเท้าข้างเดียวกันนะคะ ก็คือลูกค้าก็รับน้องเมลตัวนี้ไป1ตัว แล้วก็ให้ชุดนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่2ที่ลูกค้ารับนะคะ ก็คือคลินิกเมลจัง คือเราค่อนข้างจะแบบว่าถ้าเกิดส่งไปเลยอ่ะ กลัวลูกค้าเขาจะ รับสภาพไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นงานมือสอง เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องถ่ายวิดีโอทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจไปเลยว่าเอาหรือไม่เอารับไม่รับนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้องเมลตัวนี้นะคะ น้องเมลตัวนี้เป็นเมลผมยาวนะคะ ลูกค้าต้องการผมยาวนะคะ ตัวนี้ก็สภาพก็ออกมาจากโกดังเหมือนกัน คือที่ร้านจะไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะคะ ผมเนี่ยลูกค้าก็ต้องไปสปา ไปทำสปา แล้วก็ชุดไม่ใช่งานแบรนด์นะคะ แต่ให้ลูกค้าไปด้วยเลย ให้ลูกค้าไปใส่แต่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็น้องใส่พอดีนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ลูกค้ารับ วันนี้ก็คือ คลินิกคุณหมอเมลจังนะคะ ก็ลูกค้าโอเคแล้วหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอที่เราถ่ายให้ดูว่าได้อุปกรณ์อะไรบ้าง ที่มีในนี้เมื่อเช้าอะค่ะ แล้วก็สภาพเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง เราส่งให้ลูกค้าดูทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอ ลูกค้าตัดสินใจซื้อก็โอเค ก็เตรียมจัดส่งนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอาหารของเมลจัง นี่ลูกค้าโอเคแล้วรับแล้วนะคะ สภาพดีมากเลย สภาพค่อนข้างดีมาก อันนี้คือ เรา จะไปรับมาจากโกดังนะคะ เพื่อที่จะมาขายเป็นงานมือสองนะคะ แต่ว่ามันเป็นงานหายาก ก็ ก็คือสภาพมันก็โอเคไงดีกว่าซื้อมือหนึ่งเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างที่จะราคาสูงมากนะคะสำหรับงานเมลจังนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะคะเราทำงานด้วยความสุขนะคะไม่ได้ทำงานที่จะต้องได้เงินมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการค้าด้วยความที่ว่าเอาความพอใจทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ยัดเยียดให้ลูกค้านะคะให้ลูกค้ายอมรับกับสภาพสินค้า ที่เป็นงานมือสองถ้ายอมรับได้ก็คือกด สั่งออเดอร์มาแล้วเราก็จะส่งตรงถึงมือลูกค้าทันทีเลยนะคะขอบคุณนะคะ